เมื่อตะวันลับไป ไกลจากขอบฟ้า เสียงเพลงลา แววมากับสายลม กาสลองล่องลอยปลิดพลิ้วไปตามลม ลมความฝันพัดไป ไกลจากบ้าน
ทุกคนคะเขาบอกว่าเหล้าบ๊วยน่ะมันไม่ใช่แอลกอฮอล์
เอ้ยไม่ใช่เหล้าบ๊วย
อ๋อแต่อันนี้ไม่ใช่เหล้าบ๊วยอันนี้เป็น
กาแฟ
พูดสิคะ
ดริป ดริปเป็นดริปครับผม
เส้นทางฝันไกล
นี่ค่ะกำลัง เราอันนี้พริกเหรอคะอันนี้คือผงพริกป่นใช่ไหมคะเนี่ย
กาแฟครับผม
อ๋อ นึกว่าผงพริกป่น
แม่
เอ
แสดงว่าคนถ่ายนี่คือยังไม่ตื่นหรือเปล่าเอากาแฟหลายๆแก้วนะจะได้ตื่นๆหน่อยฮะ <laughs> คาเฟอีนไม่ถึงป่ะ
วันนี้นะคะ เป็นงานอะไรนะคะ
งานไหนครับ
อะไรเศรษฐกิจชุมชนนะ
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวอ่านก่อนนะคะส่งเสริมอาชีพด้วยเครือข่ายพัฒนารายได้มุ่งสู่เศรษฐกิจฐานราก <laughs> อันนี้นะคะคือยูทูบเบอร์ของจริงส่วนของเราเนี่ยมือสมัครเล่น เราไม่ได้สนใจอะไรอย่างอื่นเลยนะคะเราไปสนใจน้ำบ๊วยของเราดีกว่าค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะไซรัป สีมันแตกต่างกันไหมสีมันแตกต่างกันไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
นี่หนึ่ง
ไกล แสนไกล หัวใจอยู่ใกล้กัน เมื่อตะวันลับไป ใจ คิดถึง สลอซอซึ้ง อื้ออึงในหัวใจ กาส
ทุกคนดูทุกคนดูคนที่กินเต้าเจี้ยวเขาจะสวยแบบนี้ทุกคนดู
ว่าเมื่อไร จะได้คืนไปซบไอ อุ่นใจ ของแม่ คืนหนาวดาวเปลี่ยว ขอใจแม่ยังอุ่น ความรักไม่เคยจาง ห่างกันแสนไกล เหมือนดวงดาวพรางพราวบนฟ้าไกล ไกล แสนไกล หัวใจอยู่ใกล้กัน ห่างกัน แสนไกล หัวใจอยู่ใกล้แม่
ผมนายยุศรีออนครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโลคอนซึ่งวันนี้นะครับเราได้มาแสดงเรื่องของผลิตภัณฑ์โอท็อปของในตำบลโลคอนของเราครับ ซึ่งมันจะมีตั้งหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ผ้ามัดเชือกฟางที่เราได้เอามานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับอันหนึ่งเกี่ยวกับข้าวไรเบอรี่นะครับ ที่ของทำในชุมชนของเขาซึ่งผลิตในของบ้านหมู่ที่8นะครับ ก็คือบ้านห้องต่ำนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นน้ำผึ้งนะครับที่เราได้นี่มาเป็นน้ำผึ้งเดือน 5นะครับมาของผลิตภัณฑ์ของทางของม่อนแสงจันทร์บ้านห้องต่ำ พร้อมกันนั้นเราก็มีอยู่เรื่องของกาแฟครับอันนี้คือกาแฟดอยทองครับซึ่งเป็นของบ้านแม่สายป่าเมี่ยงนะครับเป็นบ้านแม่สายบ้านหมู่บ้านหนึ่งของในพื้นที่ในตำบลโลคอนของเราครับคือป่าเมี่ยงแม่สายหมู่ที่ 7ของเรานะครับ ครับอย่างส่วนหนึ่งนะครับก็มีเรื่องของเกี่ยวกับผ้านะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นผ้าเรื่องผ้าทอมือนะครับ ของพี่น้องบ้าน แม่สายนาเราซึ่งเป็นหมู่ที่ 9ของบ้านเราในพื้นที่ในตำบลโลคอนของเรานะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของในตำบลโลคอนของเรานะครับก็คือเป็นสินค้าโอท็อปนะครับที่เป็นทอมือครับ
ว่าจะได้ละคนงามอายเฝ้าขอพรผู้บาผู้บนบาน ทุกทุกทีที่ได้เจอต้องล้นลาน I wanna make you mine จะทำทุกหนทางเพื่อเธอ ว่าจะได้ละคนงามอายเฝ้าขอพรผู้บาผู้บนบาน ทุกทุกทีที่ได้เจอต้องล้นลาน I wanna make you mine จะทำทุกหนทางเพื่อเธอ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของพึ่งแรกแย้มบ่มีไผจอง เป็นเจ้าของของใจเด็ดดม ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลมเปิ้นทั่วแคว้นแดนใดหมายชมสมเป็นกุหลาบเมืองเหนือ
เธอชอบพูดว่าตัวเธอไม่ perfect แต่แบบเธอนี่แหละ ที่พี่อิวบอก limited ก็แค่อยากให้เราได้คู่กัน เหมือนกับเกมจับคู่ที่เราหยอดตู้นั่งคู่กันอยากเป็นคนที่คอยดูแลเธอ กอดเธอในทุกคืนที่เธอนอนละเมอ จากนี้ไปเราจะก้าวไปพร้อมกันวันไหนที่รู้สึกท้อเราสองคนก็แค่บอกรักกัน
ว่าจะได้ละคนงามอายเฝ้าขอพรผู้บาผู้บนบาน ทุกทุกทีที่ได้เจอต้องล้นลาน I wanna make you mine จะทำทุกหนท งเพื่อเธอ ว่าจะได้ละคนงาม อ้ายเฝ้าขอพรครูบาผู้บนบาน ทุกทุกทีที่ได้เจอต้องลนลาน I wanna make you mine จะทำทุกหนทางเพื่อเธอ
และในที่สุดวันที่ผมรอคอยก็มาถึง วันที่เราสองคนรวมกันเป็นหนึ่งใจ เธอยอมให้ใช้คำว่าแฟน น้ำตาที่กั้นเอาไว้ก็ไหลหยดลงมาโดนแขน รู้สึกว่าทำอะไรไม่ถูก คิดได้ในตอนนั้นแค่อยากกอดเธอที่สุด อยากบอกว่ารักเธอ รักเธอ รักเธอนะ ผมจะทำตัวให้ดีที่สุดนะที่รัก มีแค่คุณเพียงเท่านั้นก็ไม่ต้องการอะไร แต่ก็มีอยู่หลายครั้งที่ผมทำพลาดไป คุณก็ยอมให้อภัยเสมอ ผมก็พูดว่าขอโทษ รับรองมันจะไม่เกิดอีก ผมจะใส่ใจคุณให้มากขึ้น